สวัสดีทุกคน ผมแค่แวะมาบอกว่า นี่เป็นแค่ความมันเล็กๆ ที่ผมตัดมาจาก stream สดของผมเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าคุณอยากรับชมความสนุกแบบเต็มๆก่อนใคร สามารถมารับชมได้ที่ Twitch TV/FIFA ท้าเกรียน ทุกวันเวลา2 ทุ่มที่นี่ที่เดียวครับผม ไปละเจอกัน เฮ้ยละอ๋อจากแคว้นไทยองลี่ มันมาเดินผ่าน อ๋อ นี่ไง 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 คือมันเดินผ่านถนน มันจะมาล้ออ๋อ นี่คือค่าย อ๋อ นี่ไง มันจะตีเมืองเลเวล2กันที่อยู่แถวนี้กันเว้ย มันก็เลยมาตั้งค่ายกันเว้ย อันนี้เดี๋ยวต้องรอให้ค่ากองกำลังถึง600ก่อน เราจะไปตีเมืองต่อไปนะครับผมปะเราจะตีเมืองต่อไปสำหรับตอนนี้ เอาหินมา ไกลเหลือเกินนะครับผม หินเลเวล3ปักเข้าไปโอเค โอเค อยู่ตรงนี้แล้วกัน ขอลองดูหน่อย โอ้ นี่ไงมันเดินมาทางนี้ได้เลย ไอ้สุรศึกนี่มันก็น่าจะเป็นความเหนื่อยละ ความเหนื่อยล้าใช่ไหมสุรศึกก็คือขวัญกำลังใจยิ่งน้อยยิ่งตีเบา แต่มันลดน้อยลงอ่ะ ก็แสดงว่าความก็อารมณ์ประมาณเหมือนความเหนื่อยล้าแหละใช่ปะล่ะขวัญกำลังใจยิ่งน้อยแล้วคือมันลดลงตามจำนวนระยะทางอ่ะก็แสดงก็ใช้คำว่าขวัญกำลังใจก็ได้นะครับผม คือเกมแนวนี้มันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ คือมันเป็น real time ครับ ตึ้มเข้าให้โอเค ตอนนี้นะครับผม พันธมิตรของเรานะฮะดำเนินมาถึงโคตรเยอะครับ นี่สมาชิกนะครับผม 45 คนแล้วนะครับผมสำหรับเกรียนเคดีของเรา โอเค เดี๋ยวเราจะไปหวดต่อเลยต้องเอาหินมา หินเลเวล3นะครับผมพื้นที่เลเวล3เรามาดูกันยังกระจายอยู่เรื่อยๆ โจฮิวโจเสงกันหยงออกซึก ต้องรักษาเส้นทางอย่างน้อย1เส้นไว้ อ๋อโอเคโอเคโอเคอ๋อผมจะไปตรงนี้ไม่ได้เว้ยเนี่ยผมเดินผมตีไม่ได้นะครับผมตีไม่ได้เพราะมันมีตรงนี้ติด แล้วมันก็ไม่เดินอ้อมด้วยดังนั้นคือเราต้องตีตรงนี้ก่อนใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราต้องตีตรงนี้ก่อนนะฮะเราจะตีไปที่ไม้เลเวล2ก่อนนะครับผมเพราะว่าเราจะเชื่อมทางต่อไปยังหิน ตรงนี้มันมีหินเยอะแยะมากมายงั้นเราเล่นกันแบบนี้แล้วกัน เหลืองๆไปลุยมันต้องมีติดต่อด้านใดด้านหนึ่งจะเป็นทะแยงมุมหรือไม่ก็ตาม บุญทิวเยื่อย่าราคาแพงโอเคบุญทิว comeback หินบวก 7,000 แล้วโอเค โอเคแล้วเราก็ไปเอานะครับผมเอาจิวท่ายออกเพราะจิวท่ายมันเหนื่อยครับจิวท่ายมันเป็นตัว CP3 เราต้องหาตัว CP3 มาแทนจิวท่ายตัวอะไรก็ได้ก่อนครับแรกๆมามันเราไม่ต้องซีเรียสมันเป็นตัวหอกนะครับดังนั้นเราจะเอาตัวหอกเข้ามาอ่ะสิมโพยไป สิมโพย แต่เราต้องเกณฑ์ทหารใหม่อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมโอเคได้ยึดตอนนี้เรายึดดินแดนอย่างเดียวนะเราจะไล่ยึดดินแดนพวกเพี้ยพวกเพี้ย ไปเลยนะครับไปลุยต่อยึดแผ่นดินต่อเฮ้ยนี่ใครเนี่ย กอจิต้องมีเรื่องแล้วปะแบบนี้ต้องมีเรื่องปะแบบนี้เดี๋ยวมีเรื่องปะเฮ้ยมันเอาหินเลเวล3กูไป เดี๋ยวมีเรื่องไอ้เปรตเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเครียดไม่รู้ใครครับไม่รู้ใครครับไม่รู้ใครแต่เดี๋ยวมันรู้ว่ากูเป็นใครไม่ต้องห่วงมึงล้ำเข้ามานี่คือมึงล้ำเข้ามาเยอะมากเลยนะไม่รู้ว่ามึงล้ำเข้ามาแบบจงใจลุกลานหรือแวะเข้ามาตีวงเลี้ยวเฉยแต่เดี๋ยวรู้เรื่องแน่นอนไอ้เปรตขอความเกตฐานก่อนแป๊บหนึ่งผมอยากจับทีมก่อนว่ะคือเนี่ยอย่างเคสขุนพลอย่างเงี้ยมันจะมีแบบอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะมีว่าต้องควรอัพอะไรนะครับตรงเนี้ยเนี่ยควรอัพอะไรควรอัพอะไรแล้วควรจับคู่อะไรกวนอูเล่าปี่เตียวหุยใต้เกี้ยวลิโป้กวนอูเล่าปี่ใต้เกี้ยว โอเคผมว่าเดี๋ยวเรามาจัดทัพกันเลยดีกว่าปะเราจัดทัพอะไรได้บ้างจัดทัพง้อเหรอครับ มันต้องหาเพิ่มว่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราตีสักแป๊บหนึ่งแล้วเราไปหาเพิ่มกันดีกว่าไม่พอเนี่ยครับผมอยากจะตอนนี้คือผมมันเริ่มคึกคักขึ้นมาแล้วมันเริ่มคึกขึ้นมาแล้วดังนั้นเราต้องจัดทัพที่มันพอจะเป็นแบบ ทัพเก่งอะทัพเก่งอะนะครับผมลิโป้สุมาอี้ไต้เกี้ยวซุนกวนลิโป้เล่าปี่ไต้เกี้ยวซุนกวนยังไงผมก็ต้องเอาจิวยี่มาก่อนวะเรามีซุนกวนเราไม่มีจิวยี่ไม่ได้ถูกต้องไหมครับทุกคนเรามีซุนกวนแล้วไม่มีจิวยี่ได้อย่างไรเรามีฝันดีเราก็ต้องมีฝันเด่นเรามีลิฟเราก็ต้องมีออยเรามีลาฟี่เราก็ต้องมีแนนซี่ใช่ไหม เรามีอนันต์ก็ต้องมีอันวาเอ้ยมันนามสกุลนี่หว่าปะเราไปหานี่ดีกว่าครับผมจิวยี่ไอ้เหี้ย 0.22% โอ้โหไม่กอดเนี่ยครับผมมาไป ปักปักงักจิ้นเตียวเป่า หน้านี้ มาเทง เฮ้ย เฮ้ย มาเทงอีกแล้วต่อไปคือการันตีสีส้ม
承受主公厚恩，当誓死以报。
บังเต็กนะครับผมบังเต็กคือตัวที่มี rate เยอะที่สุดในตู้นี้ใช่ไหมก็มันตั้ง 0.9 อ่ะมันเยอะมากเลยอ่ะก็มัน 0.97 คือยังไงมันก็ต้องออกอยู่แล้วปะโอ้โห ยังไงมันก็ต้องออกอยู่แล้วอ่ะ โอเคมา เฮ้ยแต่คือกูการันตีนี่ไม่ไหวนะไม่บอกเลยว่าไม่ไหวนะดวงอ่ะ ไม่ไหวนะเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกลือ โลติดอูเกลือแล้วคือแล้วโลติดเดี๋ยวก่อนนะโอ้โห 0.97 มาอีกแล้วโอ้โห โอ้ โห คือตัวเกลือแถมการันตีอีก โอ้โห ขออีกตัวหนึ่งขอโทษอีกตัวหนึ่ง ปึ๊บ หัวเจ๊งเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่การันตีอันนี้ไม่ใช่การันตีไม่ใช่การันตีหัวเจ๊งมาเป็นจิวยี่ จิวยี่อุ้ยอุ้ยมาอีกกวนอิงผิง ไม่ งานเหรียญโอ้ ยเย้ย โอ้โห ไอ้เย้ย เราได้กวนอิงผิง 0.5 นะครับผม งานเหลียง 0.6 นะครับผมเฮ้ยขออยากได้จิวยี่อยากได้จิวยี่นะครับผม มาเทง ฮึบ มาเลี้ยงไม่เลี้ยงไอ้สัตว์ไป จิวยี่ เฮกเจียวโอ้โหไอ้เหี้ยแต่ว่าผมยังไม่เคยได้นะ ผมยังไม่เคยได้เก่งวะเฮกเจียว 0.65 นะครับผมโอเคเอ้ยผมว่าผมได้หมดตู้แล้วนะผมได้หมดตู้แล้วโรติดแล้วไอ้เหี้ยผมได้หมดตู้แล้วว่ะยกเว้นจิวยี่ครับแบบนี้เราควรปล่อยปะแล้วเปิดตู้รวมดีกว่าปะคือแบบตู้รวมมันมีพวกแบบเนี่ยมันตู้รวมเลยเว้ยตู้นี้ชิหลงเก่งครับอาบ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 าโจผีมันก็ดูเหมือนเก่งหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูกลุ่มอำนาจทหารดูครับ ฮึบ มาตาย ฮึบอองอุนฮึบ ศูนย์สร้างเสียงนะครับผมโอ้มีแล้วอ่ะทำดาวได้ทำดาวได้เอาอาวุธมันก็ได้โอเคโอเค4 ครั้งการันตี เฮ้ย โจหยิน โจหยินเอ้ยตู้นี้ดูดีกว่าเว้ยโจหยินโอ้โหโจหยินน่าจะกากว่า 1% เลยเหรอโอเคสักรอบหนึ่งนะครับผม สักหนึ่งการันตี ซัวหยง เตี้ยวเป่างักจิ้น โอ้โหมันเกลือนี่ผมไม่ชอบเลยเว้ย เย้ นักอึกโอเค มากสิกรจะทำให้จิวยี่มาเกิด หรือเปล่า สีทอง ชีซีเหรอเอ้ยชีซีแม่งเท่เว้ยกวกปะเนี่ยอยากรู้ว่ามันกวกหรือไม่กวกกวกแน่นอนครับ CP4 ครับกวกแน่นอนครับ ไป ฮึบเตียวเอียนกับเล่าเปียว ฮึบเตียวเปากวนหญิงผิง สีทองมาหนึ่งหัวโตหัวโตมันตัวฟรีครับโอ้โหมันตัวฟรีครับหัวโตมันอารมณ์ประมาณแบบว่าล็อกอินรายวันมันก็ได้หัวโตดังนั้นผมไม่คิดว่าจะดีนะครับ อ้วนถำ ไม่หนึ่งโอ้โห กวนอูมาซ้ำตัวมันก็ต้องมีตั้งเยอะตั้งแยะมาซ้ำ ฮึบมาเทงอองอุ่น ฮึบ ฮึบ เขาฮิว ใครฮิวตัวกาก CP4 โอ้โหใครฮิวเขาฮิว รอบนี้จัดเต็มเลยมาแล้ว 24,000 ทองคำ 24,000 รอบนี้จัดเต็มนะครับผมมาเลยครับเราตู้รวมขอ CP6 อะไรเงี้ยที่มันพอเป็นแกนหลักให้กับทีมนะครับผมไปครับ ขอแกนหลัก เฮีย แกนหลัก โอ้โห ปั๊บปั๊บปั๊บมาเป็น วังยี่โอ้โห CP3 นะครับผมโอเคนมใหญ่ให้อภัยแล้วกันแต่ว่าCP3 คือตัวกาก นมใหญ่ให้อภัย เป็น ฮึบ สุมาอี้ไว้เฮ้ย สุมาอี้เฮ้ยสุมาอี้เก่งแน่ยังไงก็เก่งครับ CP6 สุมาอี้ครับสุมาอี้ยังไงก็เก่งครับไม่ต้องห่วงครับระดับสุมาอี้ 0.04 แม่ยัด กูเปิดได้ไงไม่รู้สุมาอี้ระดับ 0.04 นี่ไง เรามีสุมาอี้รูปสุมาอี้แม่งโคตรหล่อ โคตรหล่อเท่นะครับผมเอาไงต่อดีอะไอ้เหี้ยผมอยากได้จิวยี่นะแต่ว่าแม่งน่าจะยากสับเลยล่ะนะครับผมเราไปตู้รวมต่อดีกว่าปะ ไปตู้รวมต่อดีกว่าปะนะครับผม เฮ็ดไอ้นี่คือเราใกล้หมดละนะครับผมมา ทองคำไปหนึ่งเจินฟู CP4 น่าจะกากครับผมต่อไปการันตีแล้วโอ้โหมาถึงไวเหลือเกินการันตีฮึบปึ๊บปึ๊บ โลลิเสี่ยวเกี้ยวนะครับผมโอ้น่าจะกากอะกากอะพูดตรงๆว่ากาก ผมว่าได้อีกประมาณ2การันตีจบแล้วนะครับจบแล้วนะอีก2การันตีนะฮะ2การันตีครับ มาก่อนได้ไหมอุ้ยมาดิ อุ้ย เตียวหุย เตียวหุยโหดเตียวหุยโหดแน่ๆเตียวหุยจากตู้รวมมีโอกาส 0.1 เฮ้ยเก่งไหมเนี่ยเก่งไหมเนี่ยตัวโหดเฮ้ยมัน 0.1 อ่ะคือมันไม่ได้น้อยอ่ะ มันโหดปะเนี่ยเก่งเหรอ เก่งใช่ไหมเก่งใช่ไหม skill มันแรง ถ้างั้นก็เอา ปะเปิดได้เพชรหมดไปแล้วอุ้ย จูหีไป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  ไป ปึ๊บ โอ้โหไอสัตว์เอ้ยเย็ดแม่เขาฮิวเดี๋ยวขออีกหนึ่งการันตีขออีกหนึ่งการันตีเนี่ยครับผมเฮ้ย โหลด ขออีกหนึ่งทองขออีกหนึ่งทองอีกหนึ่งทองเลิก ขออีกหนึ่งทองขออีกหนึ่งทองแป๊บหนึ่งขออีกหนึ่งทองขออีกหนึ่งทองเราค่อยเลิกขออีกหนึ่งทองครับขออีกหนึ่งทองครับอันนี้จริงครับอีกนี้อันนี้จริงแน่นอนครับอีกหนึ่งทองแล้วเดี๋ยวเราพอครับมาครับอีกหนึ่งทองครับอีกหนึ่งทองเนี่ยครับผมโอเค มาเลยเป็น หุยเขาทู เอ้ยมันมีแล้วอ่ะโอ CP4 ด้วยอ่ะมันเท่อย่างเดียวอ่ะเขาทูอ่ะ โอ้โหอีกหนึ่งทองพระเจ้าเฮียนเต้โอ้โหไอเฮียดูหน้าแล้วไม่น่าเก่งกากไอสัตว์ขออีกหนึ่งทองขออีกหนึ่งทองตัว CP4 เราไม่นับเนี่ยผมไม่นับตัว CP4 เราไม่นับไม่
千人张翼德。
หุยมา2โอเคเปิดให้เพชรหมดไปเปิดให้เพชรหมด เดี๋ยวเพชรมันก็หมดแล้วไม่เป็นไรการันตีเลยเหรอไอ้สัตว์ โอ้โหเบื่อไอ้หน้าไอ้เหี้ยโลติดติดเป้งเนี่ยไอ้สัตว์ต่อยหน้าแม่งทีได้ไหมไอ้โลติดเหี้ยนี่แม่งเซ็งแม่งที่หายเลยมาโคตรบ่อยเลยอะโลติดอะโลติดเขาฮิวจ้องจะเล่นคุณ <laughs> แล้วตอนนี้สมาชิกของเราสมาชิกเต็มแล้วนะครับผมแต่ยังมีเพิ่มต่อเรื่อยๆไม่ต้องห่วงโอเคเรามาดูขุนพลเราดีกว่านะครับผมเดี๋ยวก่อนนะผมว่าผมจะจัดทีมจกก๊กได้ปะจกก๊ก กวนอูเตียวหุยมาก่อนอะเล่าปี่เปิดไม่ได้นี่ครับผมนี่ไงเตียวหุยมันใช้ทวนอสรพิษของตัวเองพอได้ครับกวนอูใช้ง้าวมังกรเขียวจกกวนอูอ๋อย่อยตัวเองอ้าวผมย่อยได้ผมย่อยกวนอูผมมีกวนอู2ตัวนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองทำทีมดูนะฮะกวนอูมันอยู่กับเตียวหุยเล่าปี่ซุนซั่งเซียงไอ้เหี้ยผมก็มีซุนซั่งเซียงนะแต่ว่าเราต้องหาตัวอื่นมาแทนเล่าปี่ว่ะ มันเหมือนมันมีใครมันเหมือนมันไม่มีใครแทนเล่าปี่เลยอะเล่าปี่มันเป็นตัวบัฟอดทนเนี่ยนะครับผม หาใครมาแทนเล่าปี่ดีอะถ้าแบบนี้นะครับผมเล่นซุนกวนก่อนพี่ไม่มีเล่าปี่ไม่สุด หรอ ถ้าไม่มีเล่าปี่ไม่สุดเราควรเล่นซุนกวนกับอะไรอะนี่เลเวล12เนี่ยเราทำทีอุ้ยเฮกจิวจุยวุยก๊กเยอะขนาดนี้ฮั่นวุยก๊กเยอะมากเลยทำวุยก๊กกากๆไปตีก่อนปะ เราขยายดินแดนไงใช่ไหมแชทถ้าขยายดินแดนอะ ทำวุยก๊กไปหวนก่อนปะ CP มี12เองก็จริงนะฮะ มันต้องค่อยๆเล่นนะ4 3 12อย่างเงี้ย เราต้องเอาพวก CP 4 3ตัวอะไรอย่างเงี้ยนี่ไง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 เคาทู เนี่ยบังเต็ก เคาทูแล้วก็เจนฟู อ่ะเราก็เอาไปตีพวกกี้กี้ดินแดนแบบเลเวล2เลเวล3อย่างเงี้ยแล้วเราใช้กำลังทหารยัดเข้าไปใช่ไหม มันน่าจะพอไหวปะเคาทูมันคือตัว strength นะครับผมดังนั้นผมจะเอาดาบให้มัน มีดคู่สุริยันจันทรานะครับผมแล้วก็อัพ strength ให้แม่ง อัพดาวให้แม่งด้วย โอเค บังเต็กมีดปากหง อัพ strength ไป โอเค
仿
เจินฟูคัมพีจั่วซื่อซุนซิวเอาไปก่อนแล้วกันอิน
扶摇。
โอเคทับเนี่ยแหละนะครับผม 3,600 นายต้องให้บ้านถึงเลเวล10นะครับผม ทำเลย เพราะเราจะเอา ทรัพยากรนะครับผมเราจะลัชเอาทรัพยากรตอนนี้นะครับผมเราเดินทางมาไกลมาก นะครับผมจากบ้านของเรานะครับ มาถึงตรงนี้นะครับผม กระจายมาแล้วไอ้นี่ก็คือจักรพรรดินิโกะอยู่ clan เดียวกับผมนี่คืออยู่ clan เดียวกับผมนะครับผมอันนี้คืออยู่ clan เดียวกับผมมักซ่าเราดูเลย นี่ใครเนี่ยเฟย ไอเฟยเหรอไอเฟยเรารับไอเฟยมาก่อนมันอยู่แถวบ้านเราเดี๋ยวก่อนต้องดูก่อนว่าใครเนี่ยมาสวามิภักดิ์และใครไม่สวามิภักดิ์ใครไม่สวามิภักดิ์เราต้องดูมันก่อนว่าเพื่อนมันเยอะไหมถ้าเพื่อนมันไม่เยอะเราจะตื้บมันแต่ถ้าเพื่อนมันเยอะเราจะเอาไว้ก่อน
เฮ้ย มึงนั่นแหละดูเพลินเลยนะมึงไอสัตว์มึงนี่มันแฟนพันธ์แท้เลยนี่หว่าว่าแต่มึงอะกด follow หรือยังวะ เอางงอีกงงอีกนี่ไงปุ่มตรงเนี้ยมันเป็นรูปหัวใจหรือยังกดสิให้ติดตามไงจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปและเมื่อเองกดติดตามเมื่อไหร่ทุกๆครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเองจะได้รู้ก่อนใครยังไงเหรอวะยังไม่มี ID Twitch ใช่ไหมก็ไปสมัครสิว่าจะรออะไรมันง่ายนิดเดียวไปแล้วเว้ย